หนาวแน่รอบนี้ อัปเดตเส้นทางฝนหนาว 8-17 ธันวาคม 2567 ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทย ที่พบสัญญาณของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง2ระลอกที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมทำให้มีอากาศหนาวเย็นแบบสุดๆเลยทีเดียวในขณะเดียวกันบางพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวในหลายพื้นที่อาจเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยพื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบกันบ้างความหนาวเย็นจะแผ่ปกคลุมยาวนานกี่วันลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางเดือนธันวาคมจะเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าบริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงตั้งแต่วันที่ 12-17 ธันวาคมจะเห็นได้จากโมเดลว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงชุดนี้จะแผ่ปกคลุมยาวนานต่อเนื่องหลายวันทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสลมหนาวจะพัดแรงภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสและมีลมหนาวพัดแรงเช่นกันแต่อย่างไรก็ดีในช่วงแรกคือในวันที่ 12-13 ธันวาคมเมื่อมวลอากาศเย็นเคลื่อนตัวเข้ามาจะช้อนปะทะกับความร้อนชื้นส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองและอาจมีลมกระโชกแรงบางแห่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกโดยยังคงเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะแต่ให้เฝ้าระวังลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้นส่วนบริเวณภาคใต้ต้องเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมเป็นต้นไปเนื่องจากเมื่อมวลอากาศเย็นเคลื่อนตัวมาด้วยกำลังค่อนข้างแรงส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังค่อนข้างแรงตามไปด้วยส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งจากโมเดลจะเห็นเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมโดยพื้นที่สีเหลืองแสดงถึงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักส่วนพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักมากในลักษณะตกหนักสลับเบากันไปมาแบบตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามรับมือเฝ้าระวังสถานการณ์ในช่วงเวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วย ส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ยังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ที่ได้แผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้นั่นส่งผลทำให้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาอุณหภูมิขยับลดลง 2-4 องศาเซลเซียสในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีอากาศเย็นในช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้าบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวส่วนในตอนกลางวันบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบางพื้นที่อาจมีเมฆเป็นส่วนมากทำให้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นัก ส่วนบริเวณภาคกลางอาจจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเนื่องจากมีเมฆน้อยขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพนะคะนอกจากนี้ในช่วงที่สภาพอากาศที่แห้งและลมแรงให้เฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นสำหรับบริเวณภาคใต้วันนี้ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่มีกำลังปานกลางทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างทางด้านทิศตะวันออกจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 17-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งตามแนวชายฝั่งทะเลอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลง รวมถึงระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง ส่วนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักเอาไว้ด้วย คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นในวันที่ 9 ธันวาคม อิทธิพลของมวลอากาศเย็นระลอกแรกที่มีกำลังปานกลางยังคงแผ่ปกคลุมอย่างต่อเนื่องทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาว ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นเบาบางให้ได้สัมผัสในช่วงเช้า ส่วนในตอนกลางวันมีแสงแดดจัด อาจทำให้สภาพอากาศร้อนอบอ้าว แต่บางพื้นที่ยังคงมีลมหนาวพัดด้วยกำลังแรงเข้าปกคลุมช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างนะคะ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 10-12 ธันวาคม มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะอ่อนกำลังลง ส่งผลทำให้อุณหภูมิปรับขยับสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้าสำหรับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวสำหรับบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย ส่วนบริเวณภาคใต้ภาพรวมจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะคะ จากนั้นให้ทุกท่านเฝ้าจับตาและติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงวันที่ 12 ธันวาคมเป็นต้นไป เนื่องจากจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่ ที่จะแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแบบต่อเนื่องหลายวัน จะส่งผลทำให้อุณหภูมิในบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลง 3-5 องศาเซลเซียส พร้อมทั้งมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวัน แต่ในช่วงแรกคือวันที่ 12-13 ธันวาคม มวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวเข้ามาจะช้อนปะทะกับความร้อนชื้น ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกจากแนวปะทะอากาศ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันบริเวณภาคใต้ก็จะเริ่มได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งอาจส่งผลทำให้บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเผชิญกับน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอีกรอบขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามอัปเดตพื้นที่เสี่ยงภัยแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นชุดนี้จะแผ่ปกคลุมยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 17 ธันวาคมถือเป็นช่วงสิ้นสุดของโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ถือเป็นมวลอากาศเย็นระลอกใหญ่ที่เข้ามาปกคลุมทำให้มีอากาศหนาวเย็นแบบต่อเนื่องพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่ชื่นชอบอากาศหนาวเย็นเตรียมตัวจัดทริปท่องเที่ยวกันได้เลยนะคะตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมเป็นต้นไปแต่อย่างไรก็ดีในช่วงที่อุณหภูมิลดลงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กเล็กที่ควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษนอกจากนี้ให้เฝ้าระวังฟืนไฟในช่วงที่มีสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงจะส่งผลทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่ายและเน้นย้ำแจ้งเตือนไปถึงพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยให้ติดตามเตรียมตัวรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอีกรอบจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ